โอ้ พีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โตอ้วน กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้ข้อยสิพามายามแฮ้วพี่น้อง มายามแฮ้วไก่ นี่มายามอยู่ป่านี่ก่อน มันสิถืกบ่พี่น้อง อยู่ในไก่ก็มันสิหลายๆ เด้ อยู่ในข้างนาข้อยแหละพี่น้อง ข้อยเห็นมันขันอยู่ แต่ข้อยมาเฮ็ดแฮ้ว เอ้า แม่นหยัง นก บ่ถืกจ้อยพี่น้อง บ่ลั่น บ่ลั่น มันบ่มา ถ้ามันมานี่มันก็สิเจอเลยเด้อพี่น้อง นี่ อยู่ในหลายหลังอยู่ข้อยครับ โอ้ย บ่หมาน บ่หมานเลย เด้ เป็นตามันถืกดีได้นะนี่ ไก่ เพราะว่ามันหลายโตนะ บ่ถืก หลังนี่ก็บ่ถืก ไปยามบ่อนใหม่พี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้ย หมากอันนี้พี่น้อง ผู้ใดเนี่ยเคยเห็น ถ้าเป็นหมากแนวนี้อย่าไปใกล้เด้อพี่น้อง มันคันแต่ใดนี่ บ้านข้อยสิเอิ้นว่าหมากอันนั้น หมากตุ้มแยนะพี่น้อง หมากตุ้มแย หมากหมามุ้ย หมากหมามุ้ยกับหมากตุ้มแยมันสิอันเดียวกันเด้อพี่น้อง นี่มันมาเขี่ยนี่พี่น้องเบิ่ง มันเขี่ยไก่หลายหลายเด้นี่ เขี่ยมุ่นหมดแถวนี่ บ่ถืกพี่น้อง บ่ลั่นเลย ยังคือเก่า บ่มีไก่ต่อพี่น้องเอ้ย ถ้ามีไก่ต่อนี่อาจสิได้อยู่ บ่มีหยังมาเลย ที่ข้อยมาเพียด ข้อยเพียดไว้หลายมื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าให้มันลึง ถ้าเพียดใหม่ๆ มันก็สิบ่เที่ยวได้ไกล ไปเบิ่งบ่อนใหม่ ว้าว ถืกไก่ป่าพี่น้อง เอา นี่ ถืกไก่ป่าแล้ว โอ้ พีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โตอ้วน ป๊าด พีคักพี่น้องเอ้ย อ้วนอีหลี แต่ขาเบื้องนี้ อันนี้คือไก่ป่าแท้ 100% เด้อพี่น้อง อุ้ย เบิ่งหางแฮ้ว หางก่อน หาง เอาใบตองปกไว้คือเก่า ไปเบิ่งหลังใหม่พี่น้อง อยู่ข้างนั้นก็มี บางเทื่อมันหลายโตเด้ ยังมีหลายหลังเลยพี่น้องเอ้ย บ่ถืกใจหลังนี่ มาเบิ่งหลังนี่คือลั่นพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นโตนก พุ้นน่ะ มันหลูดเด้นี่ ป้า เกี่ยวอยู่เทิงพุ้นน่ะ ตัวนกมันไปไสพี่น้อง สิเป็นนกหรือสิเป็นหยัง ไปเกี่ยวไม้ เดี๋ยว มัน นี่ ขี้มันลงมาอยู่นี่พี่น้อง โอ้ย มันหลูดไปได้จังได๋อันนี้ ตอนมาถึงใหม่ๆนะ มันบ่ทันได้ตายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่มาตอนนี้มันก็ตายแล้ว เอาไปลาบกินพี่น้อง ลาบใส่อันมะกอกพี่น้อง ป๊าดโธ่ ผู้ใดบ่ทันเคยกินนี่ รสชาติมันสิเป็นอันต่างกับไก่บ้านเด้อพี่น้อง ไก่บ้านมันก็สิบ่แซ่บคือไก่ป่า ไก่ป่านี่มันสิ เบิ่งปีกมัน มันก็สิมีรสชาติเนื้อแบบว่าส้มๆจักหน่อยนะพี่น้อง ส้มๆจักหน่อย แล้วก็กินแซ่บ เมือพี่น้อง บัดนี้ก็ได้ตัวเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็กลายเป็นลาบไก่ป่าเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ได้ลาบใส่มะกอกพี่น้อง ป๊าดโธ่ ของแกล้มก็แม่นหมากแตงพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ